ออกมาช่วยเหลือผู้คนน่ะ เพราะว่าเราบางทีปิติมันขึ้นนะไม่ได้เสียใจนะดิปิติมันขึ้นนะคะเพราะเชื่อว่าคลิปนี้คงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน เหมือนที่ครูเปลี่ยน ขอบคุณแม่จ้ะ มา โอเคธูปจะหมดอยู่แล้ว <laughs> มาพวกเราคงจะจุดธูป16 ดอกกันแล้วล่ะนะคะโอเคนะในวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะครูก็เหลือเงิน20 บาทนั่นแหละที่บอกเรานะคะครูเชื่อว่าการอธิษฐานของเราครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันนะคะ อ่ะสำหรับใครที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธพราหมณ์อะไรอย่างนี้นะเป็นศาสนาอื่นนะคะคุณก็เอาคำอธิษฐานที่ครูอธิษฐานนะคะไปใช้ได้นะคะไปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะเหมือนกันอ่ะ ครูจะพูดเหมือนที่ครูพูดนะคะ เราก็เปลี่ยนจากชื่อเราเป็นชื่อเปลี่ยนจากชื่อครูเป็นชื่อเรานะคะ สาธุสาธุสาธุ
สา
ข้าพเจ้า
เจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองค่ะนางสาวสิตาศักดิ์สิริธนากุล ขอกราบสักการะบูชา
ขอกราบสักการะ
มหาเทพเทวา
เทพเทวา
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
ที่ประดิษฐาน
ที่ประดิษฐาน
อยู่ณ16ชั้นฟ้า
อยู่ณ16ชั้นฟ้า
15ชั้นดิน
15ชั้นดิน
14ชั้นบาดาล
14ชั้นบาดาล
ทุกๆพระองค์
พระองค์
มหาเทพเทวา
มหาเทพเทวา
ตั้งแต่บนสุด
ตั้งแต่บนสุด
ถึงล่างพิภพ
ถึงล่างพิภพ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โปรดเปิดทรัพย์
โปรดเปิดทรัพย์
เปิดทิศเปิดทาง
เปิดที่เปิดทาง
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
ให้กับลูกคนนี้
ให้กับลูกคนนี้
ได้พลิกชีวิต
ได้พลิกชีวิต
อย่างมหัศจรรย์ใจ
อย่างมหัศจรรย์ใจ
เปลี่ยนแปลงชีวิต
เปลี่ยนแปลงชีวิต
ราวกับปาฏิหาริย์
ราวกับปาฏิหาริย์
มีเกาะแก้ว
มีเกาะแก้ว
คุ้มครองตัวเอง
คุ้มครองตัวเอง
และผู้อื่น
และผู้อื่น
ตราบนี้
ตราบนี้
จนนิจนิรันดร์
จนนิจนิรันดร์
เมื่อข้าพเจ้า
เมื่อ
มีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้ว
มีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่อง
ด้วยสัมมาอาชีพด้านดี
ด้วยสัมมาอาชีพ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ขอผลบุญนั้น
ขอผลบุญนั้น
จงกลับคืน
จงกลับคืน
สู่มหาเทพเทวาทุกๆพระองค์
สู่มหาเทพเทวาทุกพระองค์
ทั้ง16ชั้นฟ้า
ทั้ง16ชั้นฟ้า
15ชั้นดิน
15ชั้นดิน
14ชั้นบาดาล
14ชั้นบาดาล
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้ว
ได้รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟู
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะช่วยเหลือผู้คน
จะช่วยเหลือ
ให้มีชีวิตรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟู
ให้มีชีวิตรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟู
ต่อเนื่องกันไป
ต่อเนื่องกันไป
ตราบลมหายใจสุดท้าย
ตราบลมหายใจสุดท้าย
ขอฟ้ารับรู้
ขอฟ้ารับรู้
ดินอวยพร
ดินอวยพร
ลมส่งเสริม
ลมส่งเสริม
น้ำเสริมส่ง
น้ำเสริมส่ง
ขอให้ประตู
ขอให้ประตู
คลังสวรรค์
คลังสวรรค์
เปิดณบัดนี้
เปิดณบัดนี้
สาธุสาธุสาธุ